สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ฝ้ายพามาชมบอนสีเนาะต้นนี้นะคะ ชายชลไม้แยกหน่อนะคะ ต้นละ690 บาทนะคะ นี่ค่ะ690 บาท ต้นนี้ไม้แยกหน่อนะคะ ไซส์ใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวฝ้ายออกมาให้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวฝ้ายทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ที่ต้นคลิปเหมือนเดิมนะคะ ค่าจัดส่งเหมาเหมา70 บาท สั่ง 10 ต้นก็ 70 บาทนะคะ จะส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ EMS ให้เลยค่ะ ต้นนี้นะคะ690 ค่ะท่านผู้ชม ต้นนี้กระถางใหญ่แล้วนะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะกำลังออกหลอดอีกหนึ่งหลอดนะคะ แดงแดงมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะชายชลต้นนี้ไม้แยกหน่อไซส์ตั้งแม่690 บาทนะคะ โตเร็วนะคะไม้แยกหน่อเนาะ วินี่นะคะ เพราะว่า ฝ้ายก็ต้นนี้คือ แยกออกมาชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ ชิ้นใหญ่ด้วยรู้สึกว่า ใหญ่เลย เพราะตอนแรก <laughs> ท่านผู้ชมเดี๋ยวมีอะไรกันอีกเดี๋ยวฝ้ายพาไปดูนะคะ ต้นนี้ค่ะบางพลีนะคะไม้แยกหน่อนะคะ ต้นนี้150ค่ะท่านผู้ชม150 บาทไม้แยกหน่ออีกแล้วนะคะ ต้นนี้นะ นางวาลีค่ะ นางวาลีต้นนี้นะคะ ใหญ่ๆเลย70 บาทค่ะ นางวาลีนะคะ70 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะไม้แยกหน่อเหมือนกันนะคะ ต้นนี้นะคะไม้แยกหน่อเนาะโตเร็วนะคะ ต้นนี้ก็เอาไป150ค่ะ150 บาทนะคะ ต้นนี้นายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็นไม้แยกหน่อนะคะ ต้นนี้นะคะ200 บาทค่ะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะนายทองเหม็นสวยๆเลยค่ะโตเร็วนะคะ200 บาทนะคะ ต้นนี้สอนรัก100 บาทค่ะสอนรักนะคะบอนไปยาวๆนะคะ100 บาทนะคะ ต้นนี้ทศกัณฐ์นะคะ250ค่ะทศกัณฐ์นะคะ250 บาทต้นนี้นะคะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ กุมภกันค่ะไซส์นี้อยู่ที่80 บาทนะคะกุมภกันนะคะ ดาบฟ้าฟื้นนะคะดาบฟ้าฟื้น50 บาทนะคะ ไก่สุพรรณไก่สุพรรณต้นนี้70 บาทนะคะ ชิ้นใหญ่มากๆแน่เลย เพราะว่าต้นนี้กัดสีเร็วนะคะ แล้วก็ต้นสูงนะคะ70 บาทเนาะต่อไปค่ะเพชรพันล้านฟอร์มกอนะคะ กระถางนี้มี5ต้นในกระถางนะคะต้นนี้อยู่ที่150ค่ะ150 บาทนะคะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูแม่เขาเนาะ150 บาท อันนี้ก็เพชรพันล้านฟอร์มกอแต่กระถางนี้จะมี4ต้นนะคะ สูงกว่าต้นกระถางเมื่อกี้หน่อย150 บาทเท่ากันนะคะ150 บาทเนาะ แต่ถ้าใครอยากได้แยกต้นก็มีค่ะแยกต้นนะคะ แยกต้นเอาไปต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ2ต้นในกระถาง เอาไป80นะคะ2ต้นในกระถางนะคะ กวนอู กวนอูต้นนี้นะคะ50บาทนะคะ แล้วก็มีลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ต้นนี้100ค่ะ ลูกไม้แบบนี้สวยๆเลยค่ะ100บาทนะคะ ดาวเพียงดิน ดาวเพียงดิน50บาทค่ะ ดาวเพียงดินไซส์นี้50บาทนะคะ มีกี่ต้นเอ่ยดาวเพียงดิน เดี๋ยวไฟมาดูให้นะคะ แต่นี่เจอแล้วหนึ่งเนาะ มีอะไรอีกไหมเอ่ย เพราะว่าตอนนี้นะคะโตไม่ทันนะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ อนุนเทพอัศราด่างฮาร์ปเลยนะคะกำลังตอนนี้กำลังแทงใบนะ เพราะว่า ฝ้ายก็เพิ่งเอามาลงนะคะ ได้มีเยอะเลยที่กำลังงอกนะคะ นี่ค่ะ ดาวเพียงดินต้นนี้ก็50ค่ะ ดาวเพียงดิน50ลูกไม้ใบแข็งต้นนี้50บาทนะคะ ลูกไม้ใบแข็ง อันนี้บอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะ ต้นละ80นะ ต้นละ80มีอยู่กี่ต้นเนี่ย มีอยู่2ต้นนะคะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูแม่เขาเนาะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูแม่เขานะคะ อันนี้เป็น ตอละแม่กุสุมาค่ะ มี2ต้นนะคะ ต้นละ80อันต้นนี้เอาไป เอ้ยเดี๋ยวยังไม่ขายดีกว่าอันนี้ อ่ะอันนี้บ่อเงินค่ะ บ่อเงินไซส์เล็กแบบนี้เอาไป50พอค่ะ บ่อเงิน50บาท2ใบมี1ต้นนะคะ บ่อเงินนะ แล้วก็ มานางพิมพ์ มานางพิมพ์ก็50บาท มานางพิมพ์50นะคะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูแม่พันธุ์เพชรพันล้านนะคะ อันนี้คือแม่เพชรพันล้านนะคะ แม่เพชรพันล้านเป็นแบบบอนเอาไว้ฝ้ายเอาไว้ลงดินนะคะท่านผู้ชมดู ฝ้ายเลี้ยงนอกตู้เลยนะคะ เหมาะมากสำหรับเที่ยวมาเลี้ยงนอกตู้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ อันนี้คือบอนที่ฝ้ายเอามาลงดินนะคะ เลี้ยงนอกตู้ อันนี้เดือนเมษา ท่านผู้ชมดู โอ้กัดสวยมากเลยค่ะ พอมาอยู่นอกตู้เนาะ โอ้พอมาอยู่ข้างนอกกัดเป็นสีส้มเลยค่ะ จากสีแดงอะท่านผู้ชม แกงส้มตามทุกที่เลยนะเองอะ อันนี้ค่ะท่านผู้ชม มีเดือนพฤษภาคม1ต้นนะคะ190บาทค่ะ เดือนพฤษภาคมนะคะอันนี้ในเมืองสวย ลูกยังไม่ออกเลยนะคะ ไฟผ่าไว้อยู่เนาะ สวยมากบอนเก่านะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวไฟพาชมสวนก่อนปิดคลิปนะคะ ถ้าใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้จบกันไปกับบอนสวยๆนะคะ ตู้นี้คือสวยมาก เห็นท่านผู้ชมพอย้ายมาอยู่ตู้นี้แล้วแสงมันดีเนาะผ้าใสนะคะ แสงพอเหมาะมากท่านผู้ชมดูธาตุบางแก้วค่ะหน้าสวยมาก ต้นนี้จากที่หน้ายังไม่เปิดชมพูอะค่ะ ตอนนี้เริ่มมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เจ้าปอแก้วเริ่มแล้วค่ะโหท่านผู้ชมรู้อย่างนี้เอามาตู้นี้ตั้งนานก็ดีแล้วเพราะว่าตอนแรกสีซีเซียวมากเลยค่ะ ตอนนี้หน้าเริ่มกลับมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ไปดูฝั่งนู้นกันอีก ชึบชึบชึบตอนนี้ไม้ฝ้ายก็คือเพิ่งเริ่มออกจากกระบะนะคะ เพราะว่า คือตอนนี้เริ่มนะคะ อย่างนพเก้าก็เริ่มเป็นใบหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งหลอดแล้วนะคะอ๋อแล้วก็ลูกไม้ต้นละร้อยที่ฝ้ายให้ดูอันนี้แม่เขา นี่คือแม่เขาค่ะ เนาะ เดี๋ยวฝ้ายพามาดูต้นนี้กันบ้างนะคะต้นนี้ตู้นี้ส่วนใหญ่เป็นไม้ป้ายไม้ด่างนะคะ สวยมากตู้ที่มีชายชนอยู่นะคะ นี่นะคะ ส่วนตู้แรกฝ้ายผ่าไว้เยอะแล้วก็เอาน้องอบไว้เนาะก็เลยยังไม่ได้เปิดนะคะท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะนพเก้าใบใหม่ค่ะท่านผู้ชม ไปดูส่งไข่กันดีกว่านะคะ ส่งไข่ว้าวท่านผู้ชม โอ้ my god ท่านผู้ชมดูอาส่งไข่ใบใหม่ เนี่ยค่ะ เป็นไม้แยกหน่อโอ้โหโตเร็วมากท่านผู้ชมไม้แยกหน่อคือโตเร็วมากๆค่ะ มากมากมากกอไก่ล้านตัว ต้นนี้ก็ไม้แยกหน่อค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะไฟเก็บตั้งแม่เนาะ เนี่ยท่านผู้ชมทำไปทำมาต้นนู้นจะใหญ่กว่าต้นนี้แล้วแต่ไม้แยกหน่อเหมือนกันนะคะ อันนี้นาดีบุรพาก็ไม้แยกหน่อนะคะ อันนี้ยอดมงกุฎก็ไม้แยกหน่อเหมือนกันท่านผู้ชมฝ้ายไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ